คุณทำใจไว้ดีๆนะคุณเป็นอะไรไหมคุณ
คุณหนูครับคุณหนู
คุณเพื่อนคุณมาช่วยคุณแล้วอ่ะงั้นผมขอตัวก่อนนะพอดีว่าผมมีธุระด่วน ค่อยๆนะคุณ พี่ครับตรงนี้เลยครับ
คุณหนูครับ
เอม ช่วยตามสืบผู้ชายคนที่ช่วยฉันทีนะ ฉันอยากรู้ข้อมูลของเขาอะ
ได้ครับ
เฮ้ยพี่พี่พี่ พี่ติ เฮ้ย
ขนุน
พี่ พี่ช่วยหน่อยโชคดีมากเลยที่เจอพี่ตอนนี้ แฟนคลับมันวิ่งตามผมมาพี่ขอยืมเสื้อหน่อยได้ไหมพี่พี่ยืมเสื้อหน่อย ถอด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  ไปก่อนนะพี่นะ
เดี๋ยวก่อนขนุนขนุนเดี๋ยวก่อน
ไอ้พี่
ขนุน พี่ขนุนครับพี่ขนุนพี่ขนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
อะไรล่ะ
น้องรู้จักผู้ชายคนเมื่อกี้ไหม
เธอไม่รู้จักพี่ขนุนได้ยังไงเนี่ยเขาเป็นนักแสดงซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยเลยนะเชยมากเลย กูตามไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้ยอย่าไปที่
คุณหนูครับ ผมเจอคนที่ช่วยคุณหนูแล้วครับ เขาเป็นดาราชื่อดังชื่อขนุนครับ
ไหนเลขาบอกว่าคุณขนุนทำงานอยู่ที่นี่ไง เราก็ทำงานมาตั้งหลายวันแล้วนะ ไม่เห็นมีคุณขนุนเลย
ท่านประธาน สวัสดีค่ะ
นี่ฉันแค่ช่วยเขาไว้ ตามมาหาฉันถึงที่บริษัทเลยเหรอเนี่ย
อ๋อคะ
คนเมื่อกี้เป็นประธานของบริษัทนี้เหรอคะ
ใช่สิคะ แถมไม่พอนะ ยังเป็นพี่ชายของคุณขนุนด้วยค่ะ
พี่ชายคุณขนุน
ใช่ค่ะ
หน้าตาน่ากลัวเนาะ เออ ไม่เหมือนคุณขนุนเลยสักนิด น่ารัก
ค่ะ ขอตัวไปทำงานกันนะคะ
ก็อร่อยดี แต่ทีหลังไม่ต้อง คุณแบม เดี๋ยวผมขอดูโปรเจกต์ที่ผมมอบหมายให้คุณทำหน่อย
คุณขนุนน่ารักมาก งานแฟนมีตครั้งนี้เนี่ยฉันจะต้องแต่งตัวสวยๆแล้วก็ไปหาคุณขนุน
แค่ดื่มกาแฟแค่นี้ก็ดีใจแล้วเหรอ เขาคงชอบเรามากแน่เลย
น่ารักอะ
นี่ นางเด็กใหม่ ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรกับท่านประธาน แกเอาเวลาเนี่ยไปทำงานดีกว่า ห้ามคิดเกินเลยกับท่านประธาน เข้าใจไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
นี่เธอรอเอากาแฟมาให้เราอีกแล้วเหรอเนี่ย สงสัยจะหลงเรามากจริงๆ ตั้งใจทำงานด้วยนะมุก
ค่ะ เป็นอะไรของเขาอะ ขโมยกาแฟเราไปสองวันแล้วนะ เธอเธอ เธอ
เรียกฉันเหรอ ฉันชื่อไอซ์นะ
ไอซ์ คุณขนุน ที่หน้าตาน่ารักน่ารัก น้องชายของท่านประธานอะ เขาไม่เข้ามาในบริษัทบ้างหรอ
อันแน่ อย่าบอกนะ
ว่าชอบคุณขนุน ไม่จบ
เธอต้องระวังตัวไว้ให้ดีเลยนะ คุณอติท่านประธานบริษัทเราเนี่ยไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งกับน้องชายเขา อย่างพนักงานคนก่อนเนี่ยนะ แค่เข้าไปขอลายเซ็นอ่ะ คุณอติไล่ออกเลยนะ
ไล่ออก
ใช่
แค่ขอลายเซ็นเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ย
ระวังไว้นะ
ว้าย ดีนะ ถ้าโดนจับได้แล้วก็โดนไล่ออกแน่เลย เฮ้ยน่ากลัวมาก
คุณหนูครับรถเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ขอบใจมากเลยนะเกม วันนี้เนี่ยเป็นวันที่คุณขนุนเนี่ยต้องได้พบปะกับแฟนคลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันต้องเตรียมตัวให้สวยที่สุด
ยังไงวันนี้คุณหนูต้องสวยที่สุดอยู่แล้วครับ
ปากหวาน หล่อมาก โอ๊ยเขินนะ โอ๊ยหล่อมาก หล่อมากเลยอะ หล่อมากเลยเนาะแก ท่านประธาน ท่านประธานมาอยู่นี่ได้ไงคะ
ผมต้องถามคุณมุกมากกว่าว่าคุณมุก มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ หืม
คือ
คุณอติท่านประธานบริษัทเราเนี่ยไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งกับน้องชายเขา อย่างพนักงานคนก่อนเนี่ยนะ แค่เข้าไปขอลายเซ็นอ่ะ คุณอติไล่ออกเลยนะ
ถ้าฉันบอกว่ามาหาคุณขนุนฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลย คือว่า
คือว่า
คือคือว่า
ว้ายพี่ขนุนไอ้พี่ขนุน
จะ
ว่า
ขนุนครับ
ว่าฉันเนี่ย
ไอ้พี่ขนุนหลบค่ะหลบค่ะขอถ่ายด้วยค่ะขอถ่ายด้วยเอ้ยเครื่องนี้ก่อนค่ะเครื่องนี้ก่อนเอ้ย
ได้เลยครับ
เอาไงดีเนี่ย ไหนๆก็เป็นแบบนี้ละเอาแบบนี้เลยละกัน คือที่ฉันมาที่นี่เนี่ย ฉันตั้งใจมาหาท่านประธานค่ะฉันชอบท่านประธานค่ะ
ผมตกลงเป็นแฟนกับคุณนะครับ
ฮะ
ก็เมื่อวานคุณบอกชอบผมไง
ใช่ค่ะ ถึงขั้นต้องเป็นแฟนกันเลยเหรอคะ
คือแม่ผมอะเร่งรัดอยากให้ผมมีแฟน แล้วช่วงเนี้ยผมก็ไม่มีเวลาหาแฟนด้วย ซึ่งคุณบอกชอบผม ฉะนั้นเราสองคนก็มาเป็นแฟนกันเลย
อุ้ย มันมันมันเร็วไปหน่อยค่ะคุณอาติมัน ไม่ไม่ไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
งั้นเอางี้ ถ้ามันไม่ work ก็ค่อยเลิกกัน ไป ไปทานข้าวกันครับ
อ่ะ
คุณอติคะ เอกสารมาให้เซ็นค่ะ
คุณแมมวางเอกสารไว้บนโต๊ะผมได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะไปทานข้าวกับแฟนครับ ไปกันเถอะ
อะไรอ่ะ ฉันอยู่ข้างคุณอติมาตั้งนาน คุณอติไม่เคยสนใจเลย แต่นางมุกกลับมาทำงานไม่กี่วัน ก็ได้เป็นแฟนคุณอติแล้วเหรอเนี่ย
แบม พี่ชายฉันไปไหนเนี่ย
ก็ไปทานข้าวกับแฟนเขานะคะ ชื่อมุก
ฮะ แฟนชื่อมุก มุกเป็นใครอ่ะ
ก็พนักงานใหม่ไงคะ ไม่รู้ว่าใครเนี่ยพาเข้ามาทำงานที่นี่ การศึกษาก็ไม่มีนะคะ มารยาทก็ไม่มีด้วย วันๆเนี่ยเอาแต่อ่อยคุณอติ ผู้หญิงแบบเนี่ยน่ากลัวนะคะ
แบบนี้ไม่ได้ละ ผู้หญิงแบบนี้ไม่เหมาะสมกับเป็นแฟนพี่ชายฉันสักนิดเลยอะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้นะคะ
อ้าวขนุนมาได้ยังไงเนี่ย
ก็ผมก็อยากมาดูหน้าแฟนพี่ไง แล้วแฟนพี่ชื่ออะไรอะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ
มุกเหรอ พี่อติครับ พอดีว่าช่วงนี้เลยค่ะผมหยุดงานยาวอ่ะผมให้มุกมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวก่อนได้ปะ
แล้วทำไมแกไม่หาผู้จัดการส่วนตัวคนอื่น
ก็ ผมไม่ไว้ใจคนอื่นนี่นะ มุกว่าไง สนใจไหม
สนใจค่ะ
นี่ฉันได้มาที่บ้านของคุณขนุนจริงๆใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้ฝันไปจริงๆใช่ไหม
ยืนมองอะไร เข้ามาสิ
ค่ะ
ฉันหิวแล้วอ่ะ ไปทำกับข้าวให้หน่อยสิไป
ได้ค่ะ
อะไรวะเนี่ย นี่ไอ้พัดมันเปิดคอนเสิร์ตอีกแล้วเหรอ นี่มันคิดจะสู้กับฉันกันเหรอวะ ได้ ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้คนที่รักฉันจริงสักคนว้าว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 
คุณขนุนคะ คือ ที่นี่มีร้านอาหารจริงๆหรอคะ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี แถมไปในป่าอีกอะ
นี่มุก ฉันเป็นศิลปินนะฉันจะหลอกเธอทำไม นี่ เขาว่ากันว่านะร้านอาหารในเนี้ยบรรยากาศดีมากเลยแต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวอ่ะคือมันอยู่ลึกหน่อยแค่นั้นเองอ่ะ ไปสิปะเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวไป เอิญมุก ฉันว่าเธอเดินไปก่อนเลยนะ ฉันคิดว่าฉันลืมกระเป๋าตังค์อ่ะ เดี๋ยวฉันไปหาในรถก่อนนะ
ค่ะ
ไปก่อนเลย นี่ ผู้หญิงอย่างเธออ่ะ ฉันเจอมาเยอะแล้ว อาศัยหน้าตาดีนิดหน่อย จะมาเกาะพี่ชายฉันกินกันเหรอฮะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เธออ่ะไม่มีวันได้คบกับพี่ชายฉันหรอก
คุณขนุนพูดอะไรคะ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะคะ
วันนี้อ่ะถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะ ก็อยู่ในป่าไปสักสองชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวฉันมารับนะ ไปเลย
คุณขนุนทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณขนุน คุณขนุน เดี๋ยวก่อนสิคะคุณขนุน
ขนุน มุกอยู่ไหนอะ
เออ ผมลืมเขาไว้ที่
ลืม
เออ
เออจะมาเออออะไรรีบพาฉันไปหามุกเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
เออเออได้ได้พี่ได้ได้ได้
เร็ว มุก
มุก
มุกอยู่ไหนอะมุก
มุก
มุกอยู่ไหนอะมุก
ฉันอยู่นี่ค่ะ
มุก
มุก
ไม่เป็นไรแล้วนะมุกลุกขึ้นมาก่อนไม่เป็นไรแล้ว
มุก ฉันขอโทษนะมุก ฉันแค่ล้อเล่นน่ะ
ล้อเล่นงั้นเหรอ เรื่องแบบนี้มันควรล้อเล่นไหมขนุน
ก็ ผมเป็นห่วงพี่ไง
ฉันว่านะ ครั้งนี้แกทำเกินไป
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
ไปกันเถอะมุก คุณ คือ น้องชายผมยังเด็กอะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรหลายอย่าง ผมต้องขอโทษแทนน้องชายของผมด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณคงเหนื่อยใช่ไหม ผมเข้าใจได้ คุณพักผ่อนให้เต็มที่เลยนะครับ
คุณอาติคะ คือ ฉันไม่อยากทำงานกับคุณขนุนแล้วอะค่ะ คุณอาติ ช่วยพูดให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมพูดกับขนุนให้ จริงๆแล้วคนที่มุกชอบคือขนุน ฉันเข้าใจผิดเองมาตลอด
ขอบคุณนะคะ
พี่ หมกเขามีน้องสาวหรือเปล่าอะพี่ แนะนำให้ผมบ้างดี
ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้ขนุน
โห ทำไมเดี๋ยวนี้มีแฟนแล้วดุจังเนี่ยฮะ
ทำไมผู้หญิง ถึงชอบขนุนเยอะขนาดนี้ ฉันขอถามอะไรแกหน่อยสิ ทำไมแกถึงมีแฟนคลับเยอะอะ แกมีอะไรดีขนาดนั้นวะ
ก็ ผมเอาใจแฟนคลับไง
แกเนี่ยนะ เอาใจแฟนคลับ
ก็ใช่ไงก็ผมชอบเซอร์ไพรส์แฟนคลับ
เซอร์ไพรส์
อืม
สวัสดีค่ะ เอ่อขอโทษนะคะพอดีว่ามีคนฝากดอกไม้มาให้คุณมุกอะค่ะคุณมุกคือใครเหรอคะ
ฝากไว้กับฉันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันให้เขาเอง
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อิ่มมากแต่ฉันว่าแกน่าจะอิ่มกว่าฉันนะเนี่ย โอ้โห ช่อดอกไม้นี่ใหญ่มากเลยนะ ใครให้จ้าแฟนหรือเปล่า
ไม่ใช่แฟน ก็แค่คนคุยอะ
โอ้โหเหรอ แต่ฉันว่ามันก็ไม่แปลกหรอก คนสวยหุ่นดี perfect แบบแกเนี่ย จะมีคนส่งดอกไม้ช่อใหญ่ก็ไม่เห็นจะแปลกเลยเนอะ
เลิกแซวแล้วก็ไปทำงานได้แล้ว
จ้า แซวนิดแซวหน่อยก็ไม่ได้
ขนุน ฉันส่งดอกไม้ไปให้เขาแล้วนะเว้ย แต่เขาก็ไม่มีทีท่าอะไรเลยว่ะ
หึ พี่แน่ใจเหรอว่าพี่ส่งสิ่งที่เขาชอบที่สุดไปแล้วอะ
แล้วจะให้ฉันส่งนายไปหรือไง
ฮะ อะไรนะ
เปล่า ไม่มีอะไร
นี่พี่ ผมว่าพี่นะ ต้องส่งสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็มีคุณค่ามากที่สุด รับรองนะพี่ เขาเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเลย
งั้นฉันก็ต้องส่งสร้อยที่ฉันเพิ่งประมูลมา ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ขอบใจมากน้องชาย
ผู้ชายที่ตกหลุมรักนี่เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยเหรอวะ
อุ้ยสร้อยใครเนี่ยโอ้สวยดีแฮะ
เอามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะสร้อยเส้นนี้มันเป็นของฉัน ถ้าขโมยของฉันไปเหรอเนี่ย
โอ้ขโมยอะไรคะ มันวางอยู่ที่โต๊ะฉันเองค่ะ
ฉันไม่สนใจ เธอขโมยของฉันไป ถ้าเธอไม่อยากให้เรื่องเนี้ยถึงหูท่านประธานแล้วก็ เธอก็ไปลาออกซะ
นี่คุณแบม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทำไมฉันต้องไปลาออกด้วย
เธอจะไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกใช่ไหม งั้นฉันจะไม่ออมมือแล้วนะ
คิดจะทำอะไรครับคุณแบม สร้อยเส้นนี้ถูกประมูลมาด้วยราคา สามสิบ ล้านบาทเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ซึ่งผมเป็นคนประมูลมาเอง สร้อยเส้นนี้ผมตั้งใจให้คุณมุกที่เป็นแฟนของผม ถ้าคุณไม่เชื่อ ผมมีหลักฐาน และคุณใส่ร้ายเพื่อนร่วมงาน ฉะนั้นผมไล่คุณออก
ออกก็ออก
คุณอาติคะ คุณอาติให้ฉันจริงๆเหรอคะ
ใช่ ผมคิดว่าคุณได้รับสร้อยเส้นนี้ไปแล้วซะอีก
โอ้ยแล้วทำไมคุณอาติไม่บอกดีๆล่ะคะ เห็นไหมเข้าใจผิดกันหมดแล้วเนี่ย
ก็เราสองคนเป็นแฟนกันไง ผมอยากจะเซอร์ไพรส์คุณ
อืมคือเราสองคนอยู่ในช่วงทดลองเป็นแฟนกันอยู่นะคะ จริงๆแล้วคุณอาติไม่จำเป็นต้องซื้อของมีค่าแบบนี้มาให้ฉันก็ได้ค่ะ คืนค่ะ
คุณยังชอบขนุนอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ชอบแล้วล่ะค่ะ ที่ฉันชอบคุณขนุนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเคยช่วยชีวิตฉันที่ริมแม่น้ำค่ะ เมื่อหลายวันก่อนอะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมต่างหากที่เป็นคนช่วยคุณ แต่คุณจำผมไม่ได้ ผมจำคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรก
เออ คือว่ามันก็มีคุ้นๆบ้างอะนะคุณนะ ไอ้ช่วงทดลองเป็นแฟนเนี่ย ลืมมันไปให้หมดเลย เรามาเริ่มต้นใหม่ เป็นแฟนกันจริงๆเลย นะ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 อืม